ต้นเหตุของการพบเจอวิญญาณในโรงพยาบาล ระหว่างที่มีเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปนอนพัก แล้วก็ต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆ จนนอนต่อกันไม่ได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ศพ สิบสามชั้น นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณเด่น โดยเหตุการณ์ทั้งหมด เป็นเรื่องราวที่แม่ของคุณเด่นได้เล่าให้ฟังอีกที ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในตอนที่แม่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล แม่บอกว่า โรงพยาบาลที่แม่ทำอยู่ตอนนั้นเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ที่ตัวโรงพยาบาลจะมีตึกหนึ่ง ที่คนในโรงพยาบาลเรียกกันว่าตึกสิบสามชั้น โดยตึกนี้เคยมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือแพทย์พยาบาล ก็ต่างเคยมีเหตุการณ์กระโดดตึกตายมาแล้วหลายศพ ทำให้ตึกนี้เป็นที่รู้ๆกันว่าผีดุมากๆ แล้วก็ไม่มีใครทราบสาเหตุ ถึงเรื่องของคนที่ฆ่าตัวตาย ว่าตัดสินใจทำแบบนั้นไปเพราะอะไร แต่ที่แม่รู้มาก็คือ มีคนตายตึกนี้เยอะมากๆ ตัวตึกจะมีชั้นใต้ดินอยู่ ซึ่งที่ชั้นใต้ดินจะถูกทำเป็นห้องส่วนงานจ่าย หรือที่คนในโรงพยาบาลรู้กันว่าเป็นห้องสำหรับซักผ้า ทำความสะอาด หรือกระทั่งฆ่าเชื้อพวกผ้าต่างๆ ที่ใช้ในโรงพยาบาล จากนั้นก็ส่งไปยังแผนกอื่นๆต่อ โดยในห้องใต้ดินจะค่อนข้างใหญ่มากๆ แม่เล่าว่าปกติห้องใต้ดินเพดานจะเตี้ย แต่ห้องนี้ฝ้าเพดานกลับสูงถึงสี่เมตร ถ้าเดินลงมาภายในห้องใต้ดินก็จะเป็นโถงใหญ่ๆ ที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ สุดทางเดินก็จะมีทางเลี้ยวไปทางขวา ลักษณะเป็นรูปตัว แอล แต่ละโซนก็จะถูกแบ่งออกค่อนข้างชัดเจน ส่วนซักล้างก็จะแยกจากโซนเครื่องซักผ้า โซนพับเก็บก็จะแยกกัน โดยปกติแล้วแผนกนี้จะปิดตอนเที่ยงคืน หลังจากนั้นจะไม่มีใครลงมาที่นี่ พนักงานส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกันหมด แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่สองคนชื่อว่ากุ๊กกับหนุ่ย สองคนนี้อาศัยอยู่ที่ต่างอำเภอ โดยปกติทั้งสองคนจะเดินทางกลับบ้านทุกครั้ง แต่ครั้งนั้นเกิดน้ำท่วม ถ้าเดินทางกลับก็ยาก และถ้ากลับถึงบ้านแล้ว วันถัดมาต้องเดินทางมาทำงานแต่เช้าก็ลำบากอีก เลยตัดสินใจนอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน ซึ่งที่โรงพยาบาลเองก็จะมีห้องห้องหนึ่งสำหรับให้เจ้าหน้าที่พักช่วงกินข้าวหรือช่วงเวลาพักเที่ยง แต่ว่าห้องห้องนั้นตอนกลางคืนจะมืดและก็ดูวังเวงมากๆทำให้กุ๊กกับหนุ่ยตัดสินใจว่าจะนอนที่ห้องใต้ดิน ระหว่างที่เคลียร์ของทุกอย่างเสร็จ เขาก็ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย นั้นก็พากันเดินลงไปข้างล่าง ที่ห้องจะมีโต๊ะตัวหนึ่งที่มีความสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเซน ความยาวประมาณสองเมตร และกว้างประมาณแปดสิบเซน พอดีให้คนนอนได้ แล้วโต๊ะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสองชั้น ชั้นแรกจะอยู่ด้านบนสุด ส่วนอีกชั้นก็จะอยู่ด้านล่าง ความสูงประมาณหัวเข่า ที่ขาตั้งโต๊ะก็จะมีล้อสำหรับใช้ลาก ซึ่งโต๊ะตัวนี้ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะเอาไว้ขนย้ายผ้าไปตามแผนกต่างๆในห้องใต้ดิน ซึ่งโต๊ะประเภทนี้จะมีทั้งหมดยี่สิบสองตัว กุ๊กและหนุ่ยช่วยกันเข็นโต๊ะตัวหนึ่งออกไปไว้ตรงทางเดินหนีไฟ เพราะจุดนั้นจะค่อนข้างสว่างที่สุด แต่ก็ไม่ได้สว่างมาก มีเพียงไฟสีส้มๆที่พอมองให้เห็นทางเดินได้ พอเข็นเสร็จก็มาคุยกันว่าใครจะนอนข้างบนหรือนอนข้างล่าง โดยหนุ่ยได้เสนอว่า ให้กุ๊กที่เป็นผู้หญิงนอนข้างล่าง เพราะมีแผ่นปิดด้านบนอยู่ น่าจะทำให้หลับได้ง่าย ส่วนเขาอาสาที่จะนอนข้างบนเอง หลังจากที่เริ่มเข้านอน กุ๊กก็รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ เพราะตอนนี้ในห้องด้านล่างมีเพียงพวกเธอสองคนนอนอยู่ แต่กลับมีเสียงคนเข็นโต๊ะ ที่อยู่ในห้องอีกยี่สิบเอ็ดตัวไปมา แล้วเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงโต๊ะเหล็กกระแทกกัน กุ๊กพยายามนอนฟังว่ารถมันชนกันได้ยังไง และในตอนนั้นเอง จากเสียงโต๊ะที่ชนกันอยู่ด้านนอก ตอนนี้กลับเป็นโต๊ะที่เธอนอนอยู่ มันสั่นเสียงดัง พอเธอมองขึ้นไปที่เตียงด้านบน ก็เห็นว่าที่โต๊ะมันสั่น ก็เพราะว่าหนุ่ยที่นอนอยู่ด้านบนขยับตัวแรงมากๆ กุ๊กเริ่มใจไม่ดี และในตอนนั้นเองจากที่หนุ่ยสั่นๆ เขาก็กลิ้งตกลงมาที่พื้นด้านล่างอย่างแรง กุ๊กตกใจมากเธอได้แต่นอนมองหน้าหนุ่ย เห็นว่าหนุ่ยค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆ แล้วหนุ่ยก็พูดท่าทางลุกลี้ลุกลนว่า กุ๊ก หนีเร็ว จากนั้นหนุ่ยก็วิ่งนำหน้าขึ้นไปข้างบนเลย กุ๊กเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบวิ่งตามหนุ่ยขึ้นไป ทั้งสองคนวิ่งไปอยู่ที่หน้าป้อมยาม แล้วก็ไปนั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น หนุ่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขานอนอยู่ข้างบน ตอนนั้นเขายังนอนไม่หลับ และตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงโต๊ะเข็นไปมา แล้วก็ชนกันเหมือนกับที่กุ๊กได้ยิน แต่เขาไม่ได้ทัก แล้วก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดู แต่แล้วสักพัก อยู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังบีบคอเขาอยู่ เขาตกใจมาก พอลืมตาขึ้น สิ่งที่เห็นคือมีผู้ชายวัยกลางคนกำลังนั่งคร่อมเขาอยู่ มือทั้งสองข้างบีบคอเขาอยู่แบบนั้นจนเขาเริ่มหายใจไม่ออก แล้วที่เขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่คนแน่ๆ ก็เพราะว่าตอนที่เขาพยายามดิ้นเพื่อให้หลุดจากตรงนั้น สายตาของเขา มองไปที่ผู้ชายตรงหน้า เห็นว่าคอของเขาเป็นรูทะลุ จนเห็นไฟที่ส่องมาจากด้านหลัง เขาพยายามดิ้นสู้จนสุดแรง ในจังหวะที่หลุด ก็เหมือนเขาจะกลิ้งตกลงมาแล้ว แล้วพอเขารู้สึกตัวเลยที่จะวิ่งออกมา กุ๊กได้ยินแบบนั้นก็กลัวไปหมด คิดว่าคืนนี้คงเข้าไปนอนตรงนั้นไม่ได้แล้วแน่ๆ ต้องหาที่นอนใหม่ก่อน และโชคดีที่ตรงป้อมยามมีห้องเล็กๆใกล้ๆที่พอให้นอนได้ แล้วก็มีพี่ยามเฝ้าอยู่ตลอด ทั้งสองเลยได้นอนตรงนั้นจนเช้า พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมาอีก ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ต้องคอยเฝ้ากะดูแลผ้า อยู่ในชั้นใต้ดินจนถึงเที่ยงคืน แต่ปรากฏว่าวันนั้นอยู่ๆช่วงสี่โมงเย็น แจ้งก็กลับบ้านไปโดยไม่ได้บอกใคร วันถัดมาหัวหน้าเลยเรียกแจ้งเข้ามาคุยด้วย แล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ มาทิ้งงานไปโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งสิ่งที่หัวหน้ารู้สึกแปลกๆก็คือ ตอนที่แจ้งเข้ามานั่งคุยด้วย ตัวเขาสั่นไปหมด สีหน้าเขาดูลุกลี้ลุกลนอย่างเห็นได้ชัด พอหัวหน้าถามก็ไม่ค่อยตอบ หัวหน้าเลยถามไปว่าเป็นอะไร ทำไมถึงตัวสั่นขนาดนี้ แจ้งก็หันมามองหัวหน้าแล้วก็พูดว่า หัวหน้า ช่วยผมด้วยมันตามผมมา ผมขอโทษมันตามผมมา หัวหน้าเลยบอกให้นายแจ้งตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังจนได้ความมาว่า ระหว่างที่แจ้งทำงานซักผ้าอยู่ด้านล่าง มีผ้าผืนหนึ่งที่เป็นเหมือนผ้าผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วที่ผ้าก็มีเลือดเต็มไปหมด แต่ตอนเขาหยิบออกมา ผ้าผืนนั้นมีทองเส้นใหญ่ติดมาด้วย นายแจ้งเห็นแบบนั้นก็เกิดความโลภ ตัดสินใจหนีงานเอาทองไปขาย หลังจากขายและได้เงินเขาก็รีบกลับไปบ้านทันที ระหว่างนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนตามเขามาด้านหลังตลอด แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนมาถึงที่บ้าน ก็เห็นเป็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ และพอหันไปมองเพื่อจะดูว่าเป็นใคร เขาก็เห็นชัดเลยว่าผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่คน เพราะที่ร่างกายของเขามีเลือดอาบอยู่เต็มไปหมด และเขาก็ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เอาของกูคืนมา แจ้งได้ยินแบบนั้นก็รู้เลยว่าคงจะเป็นวิญญาณที่เขาเอาของไปแน่ๆเขาเลยตัดสินใจรีบเข้าห้องแล้วก็ไปสวดมนต์ไล่ แต่ปรากฏว่ายิ่งสวดเท่าไหร่ เสียงผู้ชายคนนั้นก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆจากเสียงที่อยู่ด้านนอก ตอนนี้เหมือนเสียงดังอยู่ข้างในห้องของแจ้ง เป็นเสียงที่พูดว่า มึงสวดเท่าไหร่กูก็ไม่ไปหรอก กูขอเขาแล้ว เพราะมึงเอาของของกูไป ตอนนั้นแจ้งถึงกับหลอนไปหมด คืนนั้นเขาแทบไม่ได้นอนเพราะได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้คุยกับเขาทั้งคืน หัวหน้าเลยบอกกับแจ้งไปว่าที่แจ้งทำมันไม่ถูกต้อง แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว หัวหน้าเลยให้แจ้งเอาเงินที่ได้จากการขายทองไปทำบุญให้เขาทั้งหมด แล้วเรื่องที่แจ้งหนีงาน หัวหน้าจะไม่เอาเรื่อง เพราะถือว่าแจ้งได้บทเรียนไปแล้ว แล้วแจ้งก็ได้ทำตามที่หัวหน้าบอก ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เจออะไรอีก แต่ก็ยังคงมีคนเจอเรื่องราวแปลกๆภายในห้องชั้นใต้ดินบ่อยๆจนกลุ่มหัวหน้าในโรงพยาบาลต้องมาคุยกันว่า จะทำยังไงกันดี เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่มีใครอยู่ได้แน่ๆสุดท้ายก็ได้ความมาว่า จริงๆแล้วต้นเหตุ น่าจะมาจากเสาเอกของโรงพยาบาล เพราะตัวโรงพยาบาลจะมีเสาเอกเสาหนึ่ง ตั้งอยู่กลางโรงพยาบาลพอดี ลักษณะเสาเอกจะเป็นทรงกลมขนาดแปดคนโอบซึ่งใหญ่มากๆตัวเสาจะถูกซ่อนตรงมุมทางเดิน เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นแค่ขอบเสาแค่ส่วนเดียว ทำให้คนไม่ค่อยได้สังเกตนัก และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ เสาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกำแพงทางเดิน ที่ถูกปิดไว้ไม่ให้คนเห็น มีสารถูกยึดติดอยู่กับเสา และที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่า จริงๆตึกนี้ตั้งใจจะสร้างเป็นตึกอนาถา หรือตึกสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีฐานะ พื้นที่ของตึกบางส่วนก็เอาไว้สำหรับเก็บศพอาจารย์ใหญ่ที่ได้รับอนุญาตหรือบริจาคมาทำการศึกษา และตอนที่สร้างตึกนี้ ทางโรงพยาบาลก็ได้ไปว่าจ้างบริษัทหนึ่ง ที่มีผู้รับเหมาชื่อว่าพร้อม ให้เป็นคนดำเนินงานก่อสร้างให้ ซึ่งเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มก่อสร้างขึ้นมาเลย นายพร้อมเล่าให้เมียและลูกน้องที่สนิทฟังบ่อยๆว่า ช่วงที่เขาเริ่มทำโปรเจกต์นี้เขาฝันแปลกมาก เพราะในทุกๆคืน เขาจะฝันเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา แล้วเตือนเขาว่า ห้ามโกงโครงการการสร้างตึกนี้เด็ดขาด เพราะถ้าโกงเขาจะมาเอาชีวิตไป เป็นฝันแบบนี้ซ้ำๆ ซึ่งนายพร้อมก็รู้ดีว่าด้วยความที่งบก่อสร้างค่อนข้างเยอะทำให้เขาโกงเงินไปได้และเขาก็ยังทำอยู่ แต่พอเจอเตือนบ่อยๆเข้าเขาก็เริ่มกลัวเลยเลิกโกงไป แต่ก็ไม่ได้นำเงินส่วนนั้นมาคืน พอผ่านไปเจ็ดวัน นายพร้อมก็เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า สภาพนายพร้อมเละไปหมด ทั้งเครื่องในทั้งชิ้นส่วน มองไม่ออกเลยว่าเป็นชิ้นไหน เพราะร่างได้แหลกเป็นชิ้นๆหลังจากนั้นลูกน้องคนสนิทของนายพร้อมก็เข้ามาคุมงานแทน แต่ตัวลูกน้องนายพร้อมเองก็ได้ฝันเหมือนกัน แล้วก็ได้คำเตือนแบบเดียวกันกับนายพร้อม แต่ด้วยความโลภของเขา ทำให้เขาคิดว่าคงไม่มีอะไร เพราะเขาเองก็ไม่กลัว สุดท้ายระหว่างที่ดูงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง อยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น เพราะตัวลูกน้องคนนี้ เขาได้พลัดตกลงมาที่เสาหลัก จนเหล็กของเสาหลัก แทงทะลุคอเป็นรูเสียชีวิตที่ตอนนั้นเลย ซึ่งพอฟังเรื่องราวนี้ ก็ย้อนกลับไปตอนที่หนุ่ยเคยเจอ ระหว่างที่เขานอนอยู่ที่ห้องด้านล่าง ลักษณะการเสียชีวิต คล้ายกับวิญญาณที่หนุ่ยเจอพอดี ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์แรกที่ทำให้มีคนเสียชีวิตในตึกนี้ และหลังจากเหตุการณ์นั้น ที่ตึกก็เริ่มมีคนฆ่าตัวตายบ่อยขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวโรงพยาบาลเองก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมองว่าคงเป็นอุบัติเหตุฆ่าตัวตายกันทั้งหมด ซึ่งโรงพยาบาลนี้เองปัจจุบันก็ยังมีอยู่ และตึกนี้ก็ยังเปิดให้ใช้งานตามปกติ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณเด่นได้ยินได้ฟังมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ